สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน
ข้าวต้มบ่
Official ครับ
น้ำกิน
นี่ไง
น้ำโต๊ะอีกแล้ว
นี่ไงตู้
แม่นบ่แม่เห็นมื้อนั้นแก้วบักใหญ่ เรา
<laughs>
บ่เอาน้ำมาดื่ม เดี๋ยวก็เจ็บท้อง
กินน้ำโค้กกันนะ
เจ็บมากแล้วมันยากไปบ้านลูกแม่ ขนาดเรามามักเราหลาบคัก อะไรที่หูได้น้ำเราลองเอามาเทบ่ดู คนกับน้ำโคกมันกัดขาวอีลินเด้
ปวดท้องกินเยอะปวดท้อง
ยังไม่ดู มันกัดอีหลีมันเป็นโคก
งานครับ
น้ำโคกแบบเป๊ปซี่เดี๋ยวที่แบบ น้ำกระตุ้งกระทิ้งมันแมนเบิด
เจ็บท้อง
กินไอ้นั่นดีกว่า
กิน น้ำอัดลมหลาย
โออิชิไหม นี่นะนี่เด้ตู้นี่กดเป็นบ่นี่มากดเบิ้ง
นี่ไงตู้โออิชิ
กดเป็นบ่บอล
เหรียญ
ใจนะจอยมา จอยมาสอน
เขาก็ไม่มีราคาบอก เขาคือบ่มีราคาบอก
มันที่นี้บอกที่เด้งที่ไหนนี่เลย
นี่จอดธนบัตร
มัน จะเป็น มันก็กด
เหรียญอยู่นี่
มันอยู่ที่เจ้าหลอด
อ๋อ
ใช่ไหมนี่ไง45จะเป็นสีเท่าไหร่ที่เด้ง บอลเราหาโออิชิ
รายการสินค้า
โลดไป เออแดงมันเห็นแล้วโออิชิเนี่ย โออิชิ อ่านมาแล้วแม่บอก ที่มัน
นี่ไงโออิชิ กด
20 บาท หยอดตังก่อน
หยอดตัง เลือกสินค้าแต่ก่อนเลือกสินค้า นี่
20 บาท
นี่นี่นี่เหรียญนี่
นั่นเห็นบ่ เอามันลงข้างล่างได้บอล
รับสินค้า
ยกเลิกนี่มันลงยกเลิกกันแม่นี่ยกเลิกไปแล้วนี่ยกเลิกไปแล้วเอามาแล้ว
แกกินเลย
รู้ไหมความรู้ไหม เอาละ
ได้แล้ว
ไม่ได้ถ่ายคลิปเจ้าเนาะ
แม่แม่มาหาลูกชายครับ มันก็ดีแต่ละเนาะมีขนมมีหยังพร้อม
เออเขาสิเอาหยังมันก็จะได้หนีเลยเขาเลือกได้
หลายอย่าง
ไงแม่โค้กกระป๋อง 16 บาทแม่
นี่ไงมันให้เลือกเราก็กดตรงนี้ใช่ไหมคะ
กดก่อน
บาทกดตรงนี้แล้วก็ไปกดเงินสด
พอกดแล้วค่อยไปกดเงินสด
เอาไหมลองไหมเนี่ยโค้กเนี่ย แม่ เนี่ย
ไม่เอาไม่มีเหรียญแล้ว
ไปดูเต็นท์ป้าแม่
ไปเอาลูกสิไปเบิ้งเต้นแล้วไปเบิ้งเอาเขาสิไปตากฝนนี่บ่ลูก
มันบ่ตกหรอก
ได้ของเล่นไหม
เขาเก็บลายเส้นแม่
นั่นแม่ก็ยังว่ามันเก็บบ่ทันไปเร็วๆคือเอานั่น
ลมแรงมาก เพิ่งจะได้ยึดเวทีไหมนะ
ไปไหน จะไปรถเหรอ โอ้ยมันพาไปคือหรอกมันจริง
เขาต้องอย่าว่ามันมา มันจะเลื่อยไป
อย่างอีหล่าก็แม่เดียว
ตำบักหุ่ง
ไปขึ้นเต้นช่วยบักหลา
<coughs> เฮ้ยเห็นแล้วกับข้าว
โอ้ยมันบ่ตก
ไม่ตกหรอกมันจะเลยไปนู่น สวัสดีครับ <laughs> มาแล้วไว้เนี่ยบอลผ่านอยู่ผ่านแล้ว <laughs> มันผ่าน <laughs> แมนครับ มันผ่าน บรรยากาศเวทีเฮาครับ เวทีแล้วครับ รอแต่ปั่นไฟครับ รถเด้อย่างไว้ครับไปแล้ว
พอดีค่ะฝนตก
<coughs>
หาลมไว้
ขึ้นไปอยู่บนตึก
ยังมาอยู่ว่าห้าฝนมาบ่ไปจังได๋เป็นห่วงมัน ห้าฝนตก
คนลิ้นแล้ว แต่ว่าผ่านเจอกับผ่านเนี่ยมีลูกเดียวนี่ ออม ครึ่ง แม่นมีลูกเดียว ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
เขาจะค่อยๆขายเลย
แล้วบอก ฟังผมนะจอดบ่ได้ แม่นครับ ฮะ บ่คันอื่นเขาเจ้าบ่ออกมาดอกมีแต่เราแหละออกมา ออกมาจอดข้างๆแม่นครับหม้องนี้มันมาจอดบ่ได้มันคา ฮะ นี่เต็นท์ลูกชายน่าจะอยู่ ที่ไส สวัสดีครับได้หยังกิน
แขนแล้วก็บ่เลย
อากาศดีครับพี่น้อง บ่มันพัดผ่านไปแล้วมันแล่นผ่านไป
นั่นมาแล้วได้บอล
มันผ่านแม่ดูเห็นไหมน่ะมันวิ่งแบบเร็วเลยนะ ลมพัดไปแบบเร็วเลยนะ
อันนี้มันบ่เปียกสิลูก
เอาไว้ใส่ของรถแม่
ไม่ใช่
ซอยเขาเนี่ย
ร้อยตักเข้าไปหลายๆ
ละ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ